สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ฤดูการผ่านไพ่นะคะ จะขอเสนอหัวข้อที่เพื่อนๆทุกคนเนี่ยนะคะ น่าจะอยากรู้นะคะ อยากรู้ ว่า Higher Self ของเรานะคะ หรือว่า ตัวตนลึกๆของเรานะคะ จิตใต้สำนึกของเรา ต้องการจะไกด์ไลน์และบอกอะไรเราบ้างนะคะ วันนี้มีมาแค่สองกองนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ หลับตา ให้เบาสบาย หลับตานะคะ ให้รู้สึกผ่อนคลาย เบาสบาย ไม่ว่าวันนี้จะเจอเจออะไรมานะคะ ให้วาง ทิ้งลง สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆ สูดลมหายใจเข้าปล่อยออก สูดลมหายใจเข้าลึก ปล่อยออก ให้จินตนาการถึง ความตึงเครียดทั้งหมด ได้ผ่อนคลายออกไป พร้อมกับการหายใจออกของเรา ให้หายใจเข้าและหายใจออกลึกๆยาวๆ และจินตนาการว่า เราได้ปลดปล่อยพลังงานลบทั้งหลายที่อยู่ ในตัวเรานั้นออกไปหมดสิ้นแล้ว ขอให้เพื่อนๆลืมตาขึ้นนะคะ และเลือกกองไพ่สองกองได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกองที่หนึ่งกันก่อนนะคะ จริงๆแม่หมอก็ได้ทำการล้างไพ่มาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ อืม เพื่อนๆหลายๆคนนะคะ น่าจะอยากเห็น ขั้นตอนการวางไพ่นะคะ จริงๆอะ ที่แม่หมอไม่ได้ทำให้เห็นนะคะ เพราะว่ามันเสียเวลานะคะ แม่หมอจะต้องตัดคลิปแล้วก็ไปลงใน TikTok ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าจะมีคลิป การสับไพ่ด้วยเนี่ย มันจะทำให้เวลาที่แม่หมอลงใน TikTok เนี่ย มัน เวลามันจะเกินนะคะ อ่า แต่ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ อืม ไม่ตรงอีกแล้วนะคะ ขอดูตัวตนชาวกองหนึ่งหน่อยนะคะ เพื่อนๆคะการเล่น Pick a Deck Pick a Card นะคะ เราใช้พลังงานโดยรวมของเพื่อนๆนะคะ หลายๆคนนะที่เข้ามา เพราะฉะนั้นนะคะ จะมีพลังงานที่เป็นของเราด้วย ไม่ใช่ของเราด้วยนะคะ ถ้าพลังงานที่เพื่อนๆรับตอนที่แม่หมออ่านไพ่และรู้สึกว่ารับได้ มันเป็นพลังงานที่ส่งต่อถึงฉันแน่นอนอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นพลังงานของเพื่อนๆนะคะ ถ้าอันไหนไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะคะ แม่หมอก็จะพยายามอ่านให้ตรงหน้าไพ่ให้มากที่สุดนะคะ ตัวตนของเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆได้ Queen of Pentacles Eight of Pentacles The Fool แล้วก็ Seven of Wands ตามหลักนะคะที่อาจารย์ของแม่หมอบอกมานะคะ เลขเจ็ดสำเร็จทุกอย่างนะคะ และพลังงานของเพื่อนๆ คือเป็นพลังงานที่ดีมากบอกก่อนนะคะ Queen of Pentacles เนี่ย เธอมีทั้งอำนาจ วาสนา บารมี มีสติปัญญาในการทำมาหากินในการหาเงินนะคะ มีจิตใจที่มั่นคง อาจจะมั่นคงต่อเป้าหมายที่ตัวเองต้องการก็ได้นะคะ และก็ Eight of Pentacles ขึ้นมาซ้ำเติม ตอกย้ำลงไปอีกนะคะ ตอกหมุดลงไปเลยนะคะว่าเธอคนนี้ ตั้งมั่นต่อเป้าหมายของตัวเองมากๆนะคะ อยากได้อะไรสิ่งใดนะคะ เรียนรู้ที่จะทำให้สำเร็จ คือเธอเป็นคนแบบนี้จริงๆนะคะ The Fool เมื่อไพ่สองอันนี้ส่งเสริมถึงกันแล้ว The Fool จะหมายถึงการ Flow เธอรู้จักที่จะ manifest มากๆนะคะ เธอรู้ว่าเป้าหมายของเธอคืออะไร เธอรู้ว่าจะทำยังไงถึงจะถึงเป้าหมาย เธอ set goal ของเธอเสร็จแล้ว ด้วยวิธีใดก็ตาม จงพาฉันไปถึงเป้าหมายนะคะ Go with the flow นั่นเองนะคะ เธอไม่ได้เคร่งเครียดซีเรียสกับเป้าหมายของเธอ เธอปล่อยให้ Higher Self ของเธอเนี่ยทำงานนะคะ กองนี้พลังงานดีมากๆนะคะ เอาล่ะนะคะ หัวข้อในวันนี้คือ Higher Self นะคะ มีอะไรอยากจะบอกเราไหมนะคะ มีอะไรอยากจะบอกอยากจะกล่าวเราไหมนะคะ ก็ขออนุญาตสื่อสารถึงไพ่นะคะ ขอให้ไพ่ ได้บอก แนะนำ และดิฉันก็เปิดให้เพื่อนๆเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ มีอะไรอยากจะแนะนำไหมนะ Pin of Cup Ten of Pentacles <laughs> คุณจะรวยไปไหนคะกองนี้นะคะ King of Swords นะคะและใบสุดท้ายได้ Six of Pentacles อ่านะคะ นอกจากเพื่อนๆจะมี passion นะคะ ในการมุ่งหวังที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสำเร็จตามเป้าหมายที่ตัวเองต้องการแล้วนะคะ Six of Cup มาบอก เออขอโทษค่ะ Six of Pentacles มาบอกอีกนะคะว่า ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเท่านั้นนะคะ มุ่งหน้าเป้าหมายของเพื่อนๆเนี่ยนะคะ มุ่งหน้าที่จะแบ่งปันด้วยนะคะ แบ่งปันอาจจะไม่ใช่แค่เงินนะคะเพื่อนๆ แต่การ support คนรอบข้างนี่มีอยู่แล้วนะคะ ขึ้น Prince of Cup เนี่ยนะคะ มีจิตใจที่อ่อนโยน เห็นอกเห็นใจนะคะ รับรู้ได้ถึงความรู้สึกของคนรอบข้าง ได้เป็นอย่างดีนะคะ รู้วิธีการพูดคุยสื่อสารเจรจาให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ตัวเองมุ่งหวังปรารถนานะคะ แล้วก็เป็นนักไกล่เกลี่ยที่ดีด้วยนะคะ ขึ้น Six of Pentacles มีความมุ่งหวังอย่างหนึ่งในในจิตใจของเพื่อนๆนะคะ เมื่อฉันมีฐานะที่มั่นคงหรือว่าได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการปรารถนาแล้วนะคะ ฉันพร้อมจะแบ่งปันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ โอกาส เงินให้กับสังคมนะคะ ก็เป็นเจตนารมณ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ King of Swords ไม่ใช่แค่ go with the flow เท่านั้นนะคะ เพื่อนๆยังมีการตัดสินใจที่แน่วแน่ เฉลียวฉลาด คือขึ้น King เพื่อนๆดูสิคะโอ้ขอโทษ King และขึ้นสิบเหรียญนะคะ King เอาขอโทษ Queen of Pentacles Oh my god นะคะ Queen of Pentacles นะคะ ประกบด้วย Ten of Pentacles ให้ความสำคัญกับครอบครัวนะคะ เมื่อฉันรวยครอบครัวฉันก็ต้องรวย อันนี้จะหมายถึงคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายนะคะ เพื่อนๆจะแบ่งปันนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะแชร์ด้วยนะคะว่าทำยังไงนะคะ ถึงจะมาณจุดจุดนี้ได้นะคะอ่าไพ่มีอะไรอยากจะสื่อสารอีกไหมคะ ในลักษณะนี้นะคะ เมื่อเพื่อนๆประสบความสำเร็จแล้วนะ จงแบ่งปันนะ จงแบ่งปันและเมื่อเพื่อนๆแบ่งปันแล้วเพื่อนๆจะยิ่งได้รับสิ่งที่มันมากกว่าเงินอะนะคะ มากกว่าเงินก็คือความสุขทางใจนะ จะมีคนเคารพ จะมีคน เห็นเราเป็นไอดอลอะนะคะ มันคือปลื้มปิ่มอะมันทำให้สังคมรอบๆข้างของเรานะคะ สังคม ของเราเนี่ยมันดีขึ้นด้วยนะคะ มันเป็นการยกระดับจิตใจของเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็จะขึ้นไปอีกหนึ่งเลเวลนะคะ ไม่ใช่เป็นคนธรรมดาแล้วนะคะ อ่านะคะ ขอบทสรุปของชาวกองหนึ่งหน่อยนะคะ คือแม่หมออะนะคะ จะต้องเอาคลิปไปลง TikTok ด้วยนะคะ ทีนี้เมื่อพูดเยอะๆแล้วเนี่ยดิฉันจะตัดยังไงดีเนี่ยตัดไม่ได้ต้องทำใหม่แล้วนะคะ เพื่อนๆดูดี ดูดี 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 เก้าเหรียญ โอ้ my god นะคะ ใครที่ยังโสดอยู่นะคะ หรือว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ เพื่อนๆจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดเลยนะคะ ในชีวิตของเพื่อนๆนี้นะคะ และเพื่อนๆจะรู้ว่าการอยู่คนเดียว รู้วิธีการอยู่คนเดียว อยู่ยังไงให้มันมีความสุข หรือว่าเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวก็ได้นะคะ คือไม่จำเป็นจะต้องมีคู่ฉันก็อยู่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ Queen of Swords Six of Cups ห้าดาบ อืม เอาล่ะนะคะ ถามว่าไพ่มีอะไรอยากจะสื่อสารอีกนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่คนเดียวนะคะ หรือว่ามีคู่อยู่นะคะ มันเป็นบุญเป็นวาสนานะคะ เป็นสิ่งที่เพื่อนๆสร้างมาหรือว่าตั้งจิตอธิษฐานมาอันนี้แล้วแต่คนนะคะ อาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อแล้วแต่นะคะ เราไม่ได้บังคับกันนะเพื่อนๆนะโอเคไหมนะคะ จะบอกว่า Six of Cups ขึ้นนะคะ มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอดีตนะคะ มันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยทำไว้สร้างไว้นะคะ Queen of Swords เพื่อนๆเป็นคนที่นั่นแหละ มันคล้ายๆ King อะนะคะ เป็นคนที่มีตรรกะ มีเหตุ มีผลนะคะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เราจะต้องมีเหตุ เราก็จะต้องมีผล ทำอย่างนี้คุณได้อย่างนี้แน่นอนนะคะ การตัดสินใจของเพื่อนๆมันจะเต็มไปด้วยเหตุและผลนะคะ ไม่ใช่ตัดสินใจส่งเดชนะ ถ้าตัดสินใจส่งเดชไม่ใช่เพื่อนๆแน่นอนนะคะ เพื่อนๆจะใช้หลักจิตวิทยานะคะ เพราะว่ามีมี Queen of Cups ขึ้นด้วยนะคะ ใช้หลักจิตวิทยานะคะ ในการตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ แล้วก็มีความยุติธรรม มีเหตุมีผลนะคะ และนอกเหนือจากนั้นนะคะ ยังเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับ เขาเรียกว่าความรักตัวเองนะคะ ชื่นชมยินดีในสิ่งที่ตัวเองเป็น ในสิ่งที่ตัวเองมีในความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเจออะไรมา สามารถที่จะคลี่คลายได้หมด ด้วยความสามารถที่เพื่อนๆมี ด้วยสิ่งที่เพื่อนๆสะสมไว้ เรียนรู้แล้วก็พัฒนาอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ได้เป็นคนที่แบบ เออ ฉันไม่รู้ เราก็จบๆไป <laughs> ไม่รู้ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ใช่เพื่อนๆกองนี้นะ เพื่อนๆไม่รู้ ดิฉันก็จะต้องไปหาข้อมูลมาให้ได้นะคะ ไปเรียนรู้เพิ่มเติม เอา เอาให้เป็นให้ได้นะคะ ประมาณนี้เลยนะ ชาวกองนี้นะคะ และไม่ว่าสิ่งที่มันเคยทำลายจิตใจเพื่อนๆมานะคะ อะไรก็ตามแต่เนี่ย เพื่อนๆคิดว่ามันคือประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ มันคือ มันคือบทเรียนบทเรียนหนึ่งนะคะ ที่มันจะส่งเสริมผลักดันให้ชีวิตของเพื่อนๆเนี่ยก้าวไปข้างหน้าได้อย่างแน่นอน เพื่อนๆคิดแบบนี้นะคะ ก็เพราะฉะนั้นพลังงานจัดเต็มมากๆ Higher Self ของเพื่อนๆคือ เพื่อนๆก็จะต้องสื่อสารที่ดีด้วยอะนะคะ ต้องมีการสื่อสารที่ดีแน่นอนอะ Higher Self ถึงได้ทำงานดีขนาดนี้นะคะ โอเค ยินดีด้วยนะคะสำหรับชาวกองนี้นะคะ สิ่งที่อยากจะให้ทำมากที่สุดเลย อย่าหยุดเรียนรู้นะคะ จงเรียนรู้ต่อไปนะคะ และพัฒนาตัวเอง ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะชอบทางด้านไหนนะคะ กองนี้สัตว์ลึกลับไม่ขึ้นเลยนะคะ น่าจะเป็นทางด้านอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับตัวหนังสือมากกว่าตำราเรียนนะคะ จิตวิทยาอะไรประมาณนี้นะคะ ที่มันเป็นอะไรที่พิสูจน์ได้นะคะ ที่มีลงอยู่ในตำราแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นพลังงานที่มันวัดค่าได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ชาวกองนี้ <laughs> ถ้าจะบอกว่า เอ่อ นั่งสมาธิสิคะ เพื่อนๆกองนี้ เพื่อนๆจะบอกว่า ถ้ามันมีตัวชี้วัดเนอะ มีดัชนีชี้วัด มีตัวเลขที่มันโชว์ให้เราเห็นว่าการนั่งสมาธิเนี่ยมันดีเนี่ย มันคือมันมีหลักฐานเนี่ย เพื่อนๆจะทำนะ แต่ถ้ามาบอกลอยๆ เอ่อ ชาวกองนี้จะเชื่อยากนะคะ เขาจะแบบมีหลักฐานไหม มีอะไรมาชี้วัด ดัชนีชี้วัด มีตัวเลขบอกไหมว่าเฮ้ยทำอย่างนี้อย่างนี้มาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทฤษฎีมาเต็มนะคะสำหรับชาวกองนี้ โอเคค่ะ ก็จะบอกว่าอย่าหยุดพัฒนานะคะ แล้วก็จงเชื่อมั่นในตัวเองแบบนี้แหละ ต่อไป มัน มันคือเส้นทางที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ และไม่ว่ากองนี้จะอายุเท่าไหร่นะ คุณจะไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองอะนะคะ เพราะฉะนั้นคีปพลังงานนี้เอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปกองสองกัน ห้ามเบื่อเขานะ ไปกองสองกันดีกว่านะคะ Higher Self นะคะ อยู่ในตัวเพื่อนๆทุกคนนะคะ ติดตัวมาอยู่แล้วนะคะ เป็นพลังงานที่ อยู่เหนือ อยู่เหนือสิ่งที่เพื่อนๆเห็นนะคะ จิตใต้สำนึกของเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับ Higher Self ของเพื่อนๆได้นะคะ เขาเรียกว่าจิตวิญญาณอันสูงสุดนะคะ ซึ่ง เขาจะ ช่วยเพื่อนๆได้ในทุกๆเรื่องนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเจอแล้วก็ได้นะคะ ในยามที่ตัวเองคับขันมากๆนะคะ แล้ว แล้วรู้สึกว่าปิ๊งแวบ นะคะ รู้สึกว่าอ๋อ เฮ้ยมันก็มีทางออกอยู่นี่หว่าเนี่ย นั่นแหละนะคะ สิ่งที่อยู่ในตัวเพื่อนๆนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวตนของชาวกองสองกันก่อนนะคะ ซึ่งก็มีพื้นที่อยู่แค่นี้นะคะ ตัวตนของชาวกองสองนะคะ ขอสี่ใบนะคะ โอ้โห โอ้โห โอ้ เอาล่ะนะคะ พลังงานดีมากๆนะคะ ไม่ว่า จะเกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆในชีวิตของเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆเจออยู่แล้วล่ะ เจอหนักด้วยนะคะ ชาวกองนี้นะคะ มาเพื่อทำอะไรคะ การเปลี่ยนแปลง หนักๆ หน่วงๆ แล้วรู้สึกว่าเหมือนจะไม่ไหวเนี่ยนะคะ มาเพื่อที่จะให้เพื่อนๆพัฒนาขึ้นนะคะ เพื่อนๆมีองค์ความรู้นะ มี Higher Self ที่สุดยอดมากๆ ปังมากๆนะคะ ชาวกองนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณใช้เป็นแล้วตอนนี้นะคะ เขาจะดึงดูดรักแท้ คู่แท้ มิตรแท้ ธุรกิจที่แท้ ที่เพื่อนๆเกิดมา หรือว่ามีศักยภาพที่มันเหมาะกันจริงๆอ่ะ ดึงดูดมาให้เพื่อนๆได้ อย่างแน่นอน หรือว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะเจอแล้วก็ได้นะคะ เป็นธุรกิจที่เพื่อนๆรักนะคะ เป็นหุ้นส่วนที่ดีมากๆนะคะ ช่วยส่งเสริมเราได้หมดทุกเรื่องนะคะ แล้วตัวตนของเพื่อนๆจริงๆเนี่ย เป็นคนที่มีความสามารถมากๆนะ ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ ชาวกองนี้ พ้นจากวิกฤตโควิดมาได้ ด้วยความสามารถของตัวเองล้วนๆเลยนะคะ แล้วก็ด้วยคนรักก็ได้นะคะ อาจจะมีคนรักที่ดีนะคะ ให้คำปรึกษาหารือนะคะ หุ้นส่วนที่ดีนะคะ หรือว่าธุรกิจที่ตัวเอง จับต้องเนี่ย มันเอื้อให้เพื่อนๆนะคะ ผ่านพ้นทุกอย่างมาได้ มันสุดยอดมากๆเลยนะคะ สำหรับชาวกองนี้ ความสามารถคุณนี่มันพลังงานยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ Seven of Cups Six of Cups เออ เพื่อนๆกองนี้ King of Cups อ้อม Nine of Cups นะคะ ขอโทษที อืม Two of Cups ขึ้นกับสามดาบนะคะ เอาล่ะนะคะ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ มันน่าจะมีอารมณ์ที่หลากหลายมากๆนะคะ แล้วก็น่าจะวาไรตี้พอสมควรเลยนะคะ น่าจะแบบมาหลายรูปแบบอะนะคะ แต่ด้วยบุญกุศลนะคะ ด้วยบุญกุศลหรือสิ่งที่เพื่อนๆทำหรือว่าสะสมไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถประสบการณ์นะคะ ความคิด เอ่อ ความเชื่อ ความศรัทธา อะไรได้หมดเลยนะคะ ที่มันอยู่ในตัวเพื่อนๆน่ะนะคะ ที่สะสมไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เกิดนะคะ จนถึงปัจจุบันนี้ไม่ว่าเพื่อนๆจะอายุเท่าไหร่นะคะ สิ่งหรือว่าประสบการณ์หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันรวมล้อมรวมมาเป็นตัวเพื่อนๆเนี่ยนะคะ ทำให้เพื่อนๆได้ผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างมาได้นะคะ ไม่ว่าจะเจ็บ เจ็บนี้อาจจะเจ็บจากความรักหุ้นส่วนหรือว่า อืม ธุรกิจบางอย่าง เพื่อนๆกลุ่มนี้ไม่ได้มีธุรกิจอย่างเดียวนะคะ จับต้องธุรกิจหลายอย่างมากๆนะคะ แต่ตัวเองเป็นคนเข้าใจอะดูดิ เพื่อนๆเข้าใจว่าเฮ้ยมันจะต้องมีอะ relationship แบบนี้นะคะ บางคนนะคะที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ อาจจะเจ็บจากคู่มาก็ได้นะคะ แต่เพื่อนๆเข้าใจนะ เจ็บแต่เข้าใจว่ามันมีโมเมนต์นี้ได้นะคะ คนเรามันรักกันได้ เลิกกันได้ คนเรามันรักกันได้ แล้วก็หมดรักกันก็ได้นะคะ บางทีเราก็ให้ความหวังกับความรักครั้งนี้มากเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนๆจะกลับมาทบทวนตัวเองนะคะ ส่วนเรื่องความเจ็บปวด มันเป็นบทเรียนที่ดีงามสำหรับเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ The Magician ขึ้นพร้อมกับ Six of Cups คือมันเป็นความสามารถที่มันมีมันหลอมรวมมา มันไม่ใช่แค่ มันไม่ใช่แค่ความรู้ที่เพื่อนๆเรียนจากประสบการณ์ชีวิตนะคะ มันเป็น inner ภายในด้วยนะคะ คืออยู่ดีๆก็ระลึกได้ว่า เออ คนเรามันต้องมีอะนะคะ มันต้องมี moment ที่แบบเจ็บได้ ลุกเป็น อะไรประมาณนี้ คือสุดยอดอะนะคะ Higher Self ของเพื่อนนะคะ อยากจะบอกอะไรเพื่อนๆอีกนะคะ อยากจะชี้นำหรือว่าแนะนำอะไรเพื่อนๆได้บ้างนะคะ Nine of Swords อย่าเครียดมากนะคะ เขาบอกว่าอย่าเครียดมากนะคะ ถ้านอนไม่หลับให้เปลี่ยนถ่ายพลังงานนะคะ อันนี้แม่หมอจะต้องแนะนำแล้วนะคะ ขอให้เพื่อนๆชาวกองนี้นะคะ ฟัง hypnosis นะคะ มันจะมี เอ่อ hypnosis ของคนไทยนี่แหละนะคะ ฟังง่ายๆ สบายๆ ลอง search ดูนะคะใน YouTube นะคะ เป็น hypnosis คือการสะกดจิตก่อนนอนนะคะ ให้ล้างพลังงานลบทั้งหมดนะคะ ที่วันนี้หรือว่าสะสมมาในหลายๆวันหลายๆปีนะคะ ออกไปนะคะ แล้ว เอ่อ เพื่อนๆก็ลองเลือกดูนะคะ เอาที่ถูกจริตตัวเองนะ มันจะมีหลายหลายคลิปมากนะคะ เอาที่ฟังแล้วตัวเองสบายใจนะ ไม่ฝืนนะคะ ไม่ฝืนจิตใต้สำนึกของตัวเองนะคะ ถ้าอันไหนฟังแล้วตัวเองสบายใจแล้วมันหลับไปได้ อย่าง อย่างไม่รู้ตัวนะคะ หลับไปได้อย่างไม่รู้ตัวแล้วก็หลับลึกนะคะ ตื่นเช้ามาอีกทีหนึ่ง energy flow นั่นแหละนะคะ คือคลิปที่เหมาะกับเพื่อนๆนะคะ อ่า Temperance ขึ้น ให้ไปทำแบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆจะนอนหลับนะคะ มันมี เอ่อ ภารกิจที่เพื่อนๆจะต้องทำนะคะ เพื่อนๆจะก้าวไปอีกหนึ่ง step อย่างแน่นอนนะคะ จะได้เป็น king อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้น โอ้ตาย my god นะคะ เพราะฉะนั้นทำตามแม่หมอบอกนะคะ ล้างพลังงานลบ สะกดจิตก่อนนอน ล้างพลังงานที่ไม่ดีทั้งหมดของวันนี้ หรือของที่เราสะสมมาทั้งหมดทิ้งไปนะคะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องความรักนะคะ อยากจะระบุเจาะจงไปเลยเนี่ยนะคะ มี hypnosis บำบัดเรื่องความรักด้วยนะคะ ก็ เอ่อ เขาจะล้างพลังงานที่มันไม่ดีทั้งหมดให้เราเข้าใจว่าความรักเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ความรักที่ดีคือการรักตัวเราเองนะคะ มีหลายคลิปมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองไป search ดูนะคะ แล้วก็หาคลิปที่เหมาะกับตัวเรานะ เราจะรู้ได้ทันทีเลยว่าเราฟังแบบนี้แล้วเราสบายใจนะคะ ถ้าไหนแล้วมันขัดแบบ เออ ทำไมพูดแบบนี้อะไรเงี้ย คือไม่ใช่ของเรานะคะ เราไม่ต้องไปว่าเขานะ เพราะว่าหลายคลิปที่มันเกิดขึ้นมาใน YouTube เนี่ย มันเหมาะกับแค่ใครบางคนเท่านั้นนะคะ เขาสร้างสรรค์มาเพื่อที่อยากจะช่วยพวกเราจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปว่าเขาว่าทำไมพูดแบบนี้ บางทีอาจจะตรงกับใจของใครสักคนหนึ่งนะคะ พูดแบบนี้แหละมันถูกแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้น จง รักตัวเอง แล้วคุณจะได้เจอความรักที่งดงามนะคะ อาจคุณอาจจะได้เจอ partner หุ้นส่วนที่ดี ได้มีการเฉลิมฉลอง อาจจะได้เจอคนใหม่รักใหม่ อันนี้มันเรื่องจริงนะเนี่ยเพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้เจอนะคะ เพื่อนๆจะรู้สึกว่าชีวิตมัน happy ขึ้น นะคะ อันนี้คือเขามา guideline บอกนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆ เพื่อนๆต้องฟังนะ มันเป็นสิ่งที่แบบมันจะดึงดูดมานะคะ ในอนาคตเพื่อนๆจะเจอสิ่งที่เพื่อนๆตามหานะคะ รักแท้หุ้นส่วนที่ดี คู่ค้าที่ดีก็คือลูกค้าที่ดีนะคะ จะได้มีความสุขได้เฉลิมฉลองนะคะ จาก Knight ได้กลายเป็น King นะคะ ซึ่ง การถ่ายเทพลังงานนี้มันจะทำให้เพื่อนๆโตขึ้นนะคะ เขาเรียกว่ายกระดับจิตใจ ทำไมเราคนเราจะต้องยกระดับจิตใจเราด้วยคะ แม่หมอเคยถามนะ ถามไปใน ถามไปใน Higher Self ตัวเองนี่แหละนะคะ หรือว่าถามครูบาอาจารย์ที่เพื่อนๆนับถือนี่แหละนะคะ ทำไมฉันจะต้องทำความดีด้วย ฉันทำความดีฉันก็ไม่เห็นจะได้ดีเลยนะคะ แม่หมอเคยเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเพื่อนๆนี่ขอแชร์หน่อยนะ แล้วมีคำตอบมานะคะ ว่าการทำความดีไม่ได้หวังว่า จะแบบ เอ่อผลออกมาเป็นรูปธรรม คุณจะต้องแบบได้ดี คุณจะต้องรวย เพราะว่าคุณทำความดีนี่คุณหวังอะไรอย่างนี้นะคะ การทำความดีคือการยกระดับจิตใจของเรา ยกระดับโซจิตวิญญาณของเราให้ขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ แล้วทำไมต้องยกระดับด้วย ใครตอบได้บ้างคะ เรายกระดับ จิตใจของเรานะคะ เพื่อเวลาที่เราทำบางอย่าง หรือว่าเรามุ่งหวังอะไรบางอย่าง หรือว่าทำงานอะไรบางอย่างเนี่ย มันจะดึงดูดความสำเร็จของเรามา มันคือพลังงานดีๆนะคะ ถ้าใครเรียนเรื่องพลังงานเนี่ยจะเข้าใจสิ่งที่แม่หมอพูดนะคะ แต่ถ้า ใครยังไม่เรียนก็ ไปหาดูใน YouTube ก็ได้นะคะ หลายคลิปเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ว่าพลังงานที่ดี เมื่อเรายกระดับจิตใจของเรา เราก็จะอยู่ใน vibration ที่มันดีนะคะ และเราจะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างมาได้อย่างง่ายดาย แต่สิ่งที่แม่หมอทำก่อนหน้านี้นะ มันคือ เราทำดีเพราะเรา อยากให้คนอื่นเห็นว่าเราดีนะคะ มันก็เลยขัดแย้งกันกับการส่งเสริมพลังงานของตัวเราเองนะคะ พอรู้ได้เท่านั้นแหละมันอ๋อ มันนึกถึงแบบ มันคือบางอ้อเลยอะ มันแบบ เออ จริงด้วยเว้ย มันคือใช่อ่ะนะคะ นั่นแหละนะคะ แชร์ให้เพื่อนๆฟังนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเป็น balance พลังงานนะคะ โอเคไหมนะคะ แล้วสิ่งดีๆรอเพื่อนๆอยู่นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ มั่นใจในตัวเองนะคะ believe yourself และก็รักตัวเอง รักในสิ่งที่ตัวเองทำในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะ แล้วเพื่อนๆจะเจอสิ่งที่ดีงามอย่างแน่นอน อย่าลืมนะคะ ยกระดับจิตใจของเพื่อนๆด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ